วัดพิชัยญาติซึ่งเป็นวัดที่เราอยู่ในใจเราแล้วมีทุกๆเทศกาลหรือมีพิธีอะไรพวกเราก็พร้อมจะมา พระรัตนตรัยคือสิ่งสูงสุดที่เราต้องกราบไหว้ทุกวันค่ะ ส่วนวันนี้เพื่อนๆทุกคนที่มาเนี่ย เขามีความสุขเขาอยู่แล้ว เพราะเขาทำความดีฮะความดีทั้งนั้นที่ทุกคนจะคุ้มครองให้กับตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามธรรมะของทาง พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าทุกคนทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนั้นเป็นความดีที่สูงสุดนะคะ ก็คิดว่าเพื่อนทุกคนมีความสุขกับวันนี้ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้คุณละออตั้งคารวกุลเชิญมาร่วมบุญในวันขึ้นปีใหม่ของจีน คือในวันตรุษจีนนะคะ เป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองค่ะ
อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจค่ะแล้วก็ขอให้ผลบุญกุศลที่ได้มาทำวันนี้เพื่อนๆให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
รู้สึกปลื้มปิติค่ะที่มีโอกาสได้มาทำบุญร่วมกับเพื่อนๆขอให้ทุกคน ผ่านพ้นโควิดในประเทศไทยที่เรากำลังมีปัญหาอยู่ ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ
ที่วัดพิชัยญาติ ซึ่งเป็นวัดที่งดงามมาก มีพระพุทธรูปที่งดงามและเก่าแก่และก็ศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงพ่อทันใจวันนี้ก็ได้มาขอพร ก็ขอให้ในช่วงตรุษจีนนี้ ญาติธรรมทุกๆท่านที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอยู่ช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนาตลอดไปค่ะ
ปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาทำบุญเลี้ยงพระได้สืบสานพระศาสนา ที่วัดนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญที่วัดพิชัยญาติ มาทำบุญกับทางคุณละออ รู้สึกดีใจมากและมีความสุขค่ะ
สร้างบุญสร้างกุศลให้กับปีใหม่นี้เราจะได้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวเราแล้วก็ ครอบครัวเราลูกหลานเราทุกคนและเพื่อนๆค่ะก็วันนี้ก็ดีใจมากที่วัดนี้สวยงามมากค่ะก็ประทับใจทุกอย่างค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยที่ได้มากราบนะคะพระและร่วมทำบุญกับกัลยาณมิตรนะคะโดยการนำของคุณพี่ละออตั้งคารวะคุณนะคะ วัด พิชัยญาติถือว่าเป็นวัดโบราณแห่งหนึ่งที่สวยงามและถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะที่เราได้มาทำบุญร่วมกันในวันนี้ค่ะก็หวังว่าบุญกุศลในครั้งนี้นะคะจะบังเกิดแก่ พวกเรากัลยาณมิตรทุกคนและ คนไทยทุกๆคนนะคะเชิญชวนมาร่วมทำบุญที่วัดสวยงามแห่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้พาคุณแม่มาทำบุญที่วัดก็ถือว่า มีความสุขแล้วก็เป็นบุญของเรานะเป็นบุญเป็นสิริมงคลที่ได้มากราบไหว้ขอพรในวันปีใหม่ตรุษจีนนี้ค่ะก็ขอให้บุญกุศลที่ทำในวันนี้ก็ส่งผลให้ทุกๆท่านมีแต่ความสงบความสุขแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ลูกๆได้อวยพร ได้กล่าวคำปลื้มปิติไปแล้ว กล่าวคำขอบคุณแล้ว ดิฉันขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ดีใจค่ะ ที่ได้มีโอกาสชวนเพื่อนๆมาร่วมทำบุญในวันนี้ มาเลี้ยงถวายพระเพลที่วัดพิชัยญาตินี้นะคะ อยากทำบุญและชวนเพื่อนๆที่มีใจกุศลทั้งหลายมาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ แล้วทุกคนก็แฮปปี้ค่ะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ อิ่มบุญกันทุกคน ก็ขอให้เพื่อนๆที่ร่วมบุญวันนี้นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กลับไปก็ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนซินเจียอยู่อีซิงนี้ฮกใช้กันนะคะ